สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันนะครับ อันนี้กำลังจะพาจินไปส่งโรงแรมนะครับ เนื่องจากว่าทริปนี้เราถ่ายฟุตมาน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะแบบใช้ voice over เล่าเรื่องช่วยด้วยนิดนึงนะ
ถึงแล้วครับเกาะเสม็ด
เออพอเรานั่งเรือมาถึงที่เกาะเสม็ดนะครับ ก็วันนี้เราพักกันที่เดอะพาวิลเลียนนะครับเสม็ดพาวิลเลียน แล้วก็ เอ่อนั่งรถมาเสียค่ารถ สี่สิบ บาท แล้วก็มาเช็คอินนะครับ บอมก็คือหิวไอติมแล้ว
อะไรวะ มาเช่ารถกันนะครับตอนนี้
หลังจากนั้นเราก็เราก็ไปเช่ารถกันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นวันละ สี่ร้อย บาทนะ เราก็เช่าไป สาม วัน
มาเช่ารถครับ
เช่ารถเพื่อจะไปตี้ครับ
อืม
กินข้าวครับ
ตีตีตรงนี้แล้ว
เอาไว้เถอะ
เฟิร์สบอกว่าเอาหมวกไปเผื่อตำรวจจับ
เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันหาย
จะไม่เท้าร่วง
โอ้ย
โอ้ย
เอาไปคืน เอาไปคืน เอาไปคืนแล้วก้มกราบเขาซะขอโทษเขาทำหมวกเขาร่วง
กูเหมือนกูพาเด็กมา
เอาออกไปได้
อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะครับ
แต่เดินแทบไม่ได้
เร็วไปหาอะไรกินเลือก
ไปดิเดินไหม
เดิน
เอากุญแจรถมายัง เดินแค่ตรงนี้เหรอ รถหาย
ได้ร้านละทุกคนนี่เลยเจ๊แพลวเปิดเปิดดูหน้าแม่หน่อยดิ ปึ้งนี่เจ๊แพลว นี่เจ้าตัวนี่เจ้าตัว
กินได้แล้วเรียกว่าอาจจะกินไม่หมดเยอะมาก
มึงสั่งพิเศษไงสั่งพะแนงหมูเลย
มันมาคนละสี่กับร้อย
ว้าวข้าวผัดต้มยำทะเล
ลง ข้าวที่ไหนอ่ะไม่ใช่ข้าวหอมมะลิด้วยเป็นข้าวแบบข้าวราคาถูก
ข้าวผัดสับปะรดปลาหมึก น้ำมันเยอะไหมใช่
เอาเร็วคนละชิ้น
อ้วนนะพรุ่งนี้ถ่ายรูปนะ
ไม่ถ่ายรูปนะ
อุ้ยย่อยตั้งแปดถึงสิบสี่ชั่วโมงแล้วคนจะดูดกินเข้าไปอ่ะ ยังไม่ได้ออก
ที่ออกมาเลยพวกเนี้ย ไปกินเหล้าดีกว่า
นู่นเดี๋ยวมันจะอ้วนวันที่ห้าค่อยไปไม่เป็นไรไม่ได้ถ่ายแล้ว
ทุกคนนี้อ้วนอ่ะ ดูดิ
เบ่งก่อน
ใครเปิดท้องกูกูโกรธ
มันไม่มีมารยาทนะรู้ไหมเหมือนการใส่หมวกแล้วเราถอดหมวก
เหมือนเหมือนการใส่วิกก็เราไปดึงวิกเขาอะ
ถอดกางเกงในเถอะ
ใช่ทุกอย่างที่มันอยู่บนร่างกายเขาอย่าไปยุ่ง
ไอ้ที่เวลาชอบไปลวงคนอื่น
หมายถึงว่า ถอดหมวกดึงสร้อยถอดแว่นดึงกางเกงมันเอาแล้วนี่มันสองพันยี่สิบเจ็ดแล้ว
อ่า มันมันมันบ้านนอกเนาะ
เออ
เอาเอาเขาสั่งใครอะไรคนเดียว
เดี๋ยววิ่งเงียบอยู่ไม่วิ่งลงนะเว้ย
เอาล่ะ
นะครับเราจะมาดูอาหารเช้าโรงแรมนะครับ ปึ้ง ปึ้ง
วันนี้ก็ผมขอนำเสนอ
อุ้ยน่ากินนะ น่ากินนะ
น่ากินนะ
เออของคนนั้นน่ากินนะ
ของคนนั้น
อะไรวะ
เหมือนเรามาถ่ายรีวิวโรงแรม
ก็มีคนที่ไม่ลงทะเบียน
Good morning ครับ วันนี้ทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วนะครับ หมัว
ที่สามที่สี่นี่แหละ
อืม นอนโคตรจะน้อย
เมื่อคืนนอนหกโมงตื่นแปดโมงวันนี้จะนอนตีสี่ตื่น
ตี
ตีห้า คืน เอาเถอะ เดี๋ยวก็ตาย
ตามหาพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้น
ต้องมาขวดหิน ขวดหินในตำนาน
Saw your name on my phone, yeah. Three o'clock in the morning.
ปุ๊บบอสมากินข้าวกันครับ ชูโอ้โห อะไรวะน่ะ
กล้ามหนึ่งกล้าม
อืมกินข้าวกันครับ
อันนี้ซาอุ
เหมือนอยู่
หล่อ หน้าตัวเองฝรั่งจ๋าเลยล่ะ
ดามาดากลับไม่โกงอยู่แล้ว
โทษนะพิจิตรทั้งคู่
เออจะด่า
เอ้าไม่อะไรรัก
อ้าวเธอด่าเราก่อน
รักกันดีในชมพู ดูหน่อยได้ไหม
บีบไปแล้วอ่ะ
เจ
ยังไม่ได้ขอ
ขนลุกก็เมื่อกี้ตอนมันหยิบนม
อนุญาต
เสียวอ่ะ
ไม่ขนลุกแบบขนลุกอะ
รู้ยังไงวะ
จุดไฟไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเพื่อนผมมีไฟล่าอยู่ในตัวอยู่แล้ว
หน้าเหมือนหน้าโล่งมากนะพอไม่ใส่แว่น
มันจะไม่ชินเพราะใส่ไปแล้ว คำว่าไฟแต่ไม่ใช่ไฟ
หาดพร้าวอ่าวพร้าวฝั่งตรงข้าม ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า
เมฆ ให้มันขับรถก่อน
ไม่หาดนี้เคยมากับที่ทำมาถ่ายรูปกับโอ๊ต
A few moments later.
คือตรงไหนวะเนี่ย นี่ถ่ายวอล์กอยู่เหรอ นี่แหละเกาะเกพิสดาร เกาะเกพิสดารต้อง ลองมา เองนะ
มีใครคนไหนบ้างที่เต้นตรงจังหวะ
พอแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ย ก็แค่ปวดฉี่ เอาท้ายมาเร็ว โอ้ยพอ
พอเถอะ ว่าพอเถอะอ่ะโอเค ขอได้เป็นตัวตน
ติดเหลืองปะเนี่ย มาที่ซี
อันนี้มีผู้ชายมาขอเลี้ยงเหล้านะครับอู้เขินวะ
หิวหิว
เป็นไรวะ
ทำไมเขาไม่ทำ
ร้อน ได้อยู่ ไม่ต้องดับก็เก็บได้เลยนะ
ต้มยำกุ้งก็กินได้กินน้ำซุปได้
ว่ามากินข้าวครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
วันที่ ยัวเกยัวเก
เสร็จแล้ว เดี๋ยวอ่ะต่อดิ
เหยียบอะไรอีกแล้วไม่รู้ Do you wanna join them?
เฮ้ยนี่เตือนหมดแล้วเหรอ
อันนี้มาเที่ยวทะเลได้เดินขึ้นเขากันไปด้วย
มึงตั้งมึงตั้งบอกคอเทหรือเปล่านั่นแหละ
เออ
กระตุก
เมฆเมฆ เฮ้ยอะไรวะน่ะ Double eye glasses วะ
อันนึงไว้ใช้อันนึงไว้
อันนึงไว้ใช้อันนึงไว้โชว์
ยิ้ว
ยิ้ว
ลื่นอ่ะ
อันนี้เรามาแวะถ่ายรูปกันที่จุดชมวิวนะครับ ก็คือรูปไปตามดูได้ใน ไอ จี นะ สวยมาก
มีแร่ธาตุเนี่ยไม่หยิบ มันหยิบ toxic เอาน้ำตาลเข้าร่างกาย
เออจริง กลับกันดีกว่า ใครมาห้อง ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ลืมแว่นไว้มาเอาคืนได้ คนครับกลับแล้วผมว่าจะเป็นคลิปหน้านะ บ๊ายบาย